สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับ วันนี้เรามาเจอกันตอนเย็นนะครับผม เย็นของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เรามาตามงานนะครับมาดูข้าวนี่ข้าวที่ใช้เครื่องหยอดนะครับเครื่องที่ใส่เอานะครับนี่ ก็ขึ้นเป็นกอเป็นกอเลยนะครับ นี่ อึ๊บ เอฟ ซี ได้ดูนี่หลายมุมมองนะครับตามงานนะครับนี่ นี่ตอนนี้ถือว่าอากาศแล้งนะครับฝนไม่ตกมาหลายวันโอ้ พี่น้องดินแตกเกือบดินแตกและแหงหมดเลย อ่ะ พ่อใหญ่ ใหญ่กำลัง แบก แบกท่อนะครับเพื่อจะมาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำใส่แปลงนา อ๋อโอ้โห นี่นี่นี่ นี่ก็อีกแปลงนะครับที่ใช้เครื่องหยอดนะครับ เอฟ ซี ให้ดูนะครับให้ดูประสิทธิภาพนะครับ นี่ว่าข้าวเกิดมาเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วล่ะ จะเห็นหยอดมานะครับ อ่า ข้าวว่าได้ประมาณนี้แหละครับ มันแรงนะครับปีนี้มันแรงโอ้ดูพี่น้อง ค่อยๆทำไปนะครับ นี่ถึงเดือนสิบยังไงก็ได้ กินข้าวคือเก่าครับ นี่ก็จะเป็นตะกร้านะครับพา เอฟ ซี ไปดูตะกร้านะ ส่วนตะกร้านี้ส่วนมากทางเกษตรกรนะครับท่านจะ ไปนั่นมากกว่านะครับไปตรงที่นาที่เป็นนาน้ำซับนะครับไม่สามารถที่จะหยอดได้ก็เอาไปปักดำเอานะครับนี่ก็ต้อง ผ่านทำตะกร้าด้วยนะครับเนี่ย ว่าไงทางนั้น โอ้ครับครับ อันนี้เราก็ตามงานนะครับตามงานให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ดูเนื้องานดู ประสิทธิภาพของเครื่องหยอดนะครับ วิธีเครื่องใสนะครับ เป็นความรู้เป็นแนวทางนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับให้กับเกษตรกรนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในนาของท่านนะครับโอ้น้ำ พ่อใหญ่สูบน้ำใส่แล้ว อึ๊บนวลพ่อใหญ่ โอ้ อะ นี่ก็จะเป็นร่องรอยนะครับนี่ น่าจะมาได้ยาแล้วล่ะนี่ หลักการก็ทำเหมือนกับข้าวไร่แหละครับเนี่ย แต่ว่านี่จะเป็นข้าวนานะครับน่าจะเป็นกขหกแล้วเนี่ยพันข้าว ข้าวเหนียวนะครับทางนี้ไม่ค่อยกินข้าวเจ้านะครับ น้องทางนี้เขาไม่กินข้าวเจ้ากินส่วนน้อยนะครับ กินเป็นเหมือนอาหารเสริมนะครับ ข้าวกินหลักๆก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ มาดูกันมาดูแปลงนานะครับ โอ้โหไง สูบน้ำให้ยังพ่อยาย <laughs> ถ่ายวิดีโอเด้อมันเนี่ย <laughs> ฮะ ถ่าย อีกลง YouTube ครับมันวิวงามดี <laughs> สูบน้ำใส่ตะกร้าบ่พ่อใหญ่หรือยังไง โอ้ส้มหยอดส้มหยอดบ่หันเตี่ย โอ้ โอ้เขาแตกขึ้นงามข้างเนาะ เออ ครับครับ พ่อใหญ่นะครับเจ้าของนา โอ้พี่น้อง ดูนี่ครับหญ้าวัชพืชนะครับก็จะเกิดขึ้นตามอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี เออ ตรงนี้คือเกษตรกรนะครับ ชาวนา ได้เอาหญ้าแล้วครับเนี่ยโอ้ก็เอาหญ้าง่ายอยู่แล้วครับอย่างนี้ดินผงๆนะครับ เอาจอบเซาะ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  ก็ได้ไปนะครับ ทำไปนะครับโอ้ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนะครับ วิชิตนะครับ เพื่อการสร้างอาหารนะครับ มีข้าวอยู่ในยุ้งนะครับโอ้มัน มันยิ่งกว่าถูกหวยนะครับ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอะไรยังไง เรามีข้าวในยุ้งอ้าวเรามีอาหาร ไว้สำรองนี่ก็โอ้สุดยอด ปัจจัยหลักเลยนะครับเนี่ยในการดำรงชีวิตนะครับคือข้าวนี่แหละ อ่าประมาณนี้นะครับก็คือ ได้เปรียบเทียบนะครับไปเห็นว่าเออการทำเกษตรนะครับ ที่มีจ้องใช้คนดำแล้วก็เป็นที่นาโคกๆอย่างนี้นะครับก็ใช้เครื่องหยอดนะครับ ก็จะได้ ผลผลิตก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย อัตราการเกิด เห็นไหม การเกิดการงอกของข้าว ถือว่าโอเคนะครับ เวลาฝนตกลงมาใส่ปุ๊บแล้วก็ น้ำอยู่ตัวแล้วก็ข้าวก็เจริญเติบโตนะครับ ถือว่าโอเคนะครับข้าวอย่างเงี้ย ถ้าเราไปหว่านอย่างนี้โอ้แล้วก็หมดพันธุ์ข้าวเยอะนะครับนี่ประหยัดพันธุ์ข้าวมากนะครับ แล้วก็มีช่องห่างนะครับ เผื่อข้าวมันโตขึ้นมาก็แตกกอนะครับ ก็เต็มพื้นที่พอดีนะครับ ผลผลิตต่อรวงนี่ก็โอ้เม็ดข้าวก็จะได้เยอะกว่านะครับกว่าที่เราไปหว่านนะครับหว่านนี่ก็ขึ้นมาห่วงเดียว เม็ดข้าวก็นิดเดียวนะครับก็ไม่เยอะ นี่ถ้าหยอดตรงนี้เป็นกอเป็นกอนี่โอ้สบายนะครับเนี่ย รวงว่ารวงข้าวรวงหนึ่งเนี่ยโอ้ได้ข้าวเยอะเลยล่ะ อ่า ให้ดูบรรยากาศด้วยนะครับ เอ ตอนเย็นๆนะครับ ของ ในโซนบ้านเพิ่มนะครับ จากที่เราไปดูรถไถมาแล้วในช่วงเช้านะครับแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมา ดูท้องไร่ท้องนา ดูสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ว่าเราจะวางแผนการทำการเกษตรยังไงนะครับโอ้ จะได้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนที่นี่ก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าทางนี้ทาง นาแปลงนี้ท่านมีระบบน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสูบได้ทั้งวัน สูบใส่ที่นานะครับเพราะว่าเป็นพลังงาน ใช้ไม่มีการหมดนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็การสิ้นเปลืองก็จะน้อยลงนะครับเพราะไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงอะไร คือเราจ่ายครั้งเดียวครับชุดหนึ่งประมาณหกเจ็ดหมื่นนะครับเราก็จ่ายครั้งเดียว ก็ใช้ได้อีกโอ้หลายปีครับ ไปประมาณผมคิดว่าใช้ไปประมาณสัก สามปีสี่ปีพวกชุด โซลาร์เซลล์ผมว่าน่าจะคืนทุนนะ เพราะว่าระบบทุกวันนี้มันโอ้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันดีนะครับ มีการรับประกันโอ้หลายค่ายนะครับ เอฟ ซี คงจะรู้มากกว่าผมนั่นแหละ เดี๋ยวผมคือเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ เทียบอัตรานะครับเปรียบเทียบค่า ใช้จ่ายนะครับให้ดูนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กดติดตาม ให้กับทางช่องแล้วโอ้ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่สามร้อยกว่าแล้วอู้ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเป้าหมายของเราก็คือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ ดูตามครบปุ๊บโอ้ ทางช่องก็จะมีของแจกนะครับ ของแจกให้กับ เอฟ ซี แน่นอนนะครับ กติกายังไงอ่ะรอฟังนะครับเมื่อถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ